ไม่ได้เตรียมเลยเท่านี้ได้ไหม
เรียบร้อยแล้วดังแล้วครับนี้เราจะ
ก็ ก็อืม ขอเป็นตัวแทนของฝั่งครอบครัวพี่นะคะ ทางครอบครัว รวมถึงพี่ดีใจแล้วก็ ปลื้มใจที่ น้องสองคนมีความสุข พี่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ยูจะพร้อมหรือไม่พร้อมแต่หลังจากวันนี้ ยูต้องพร้อมแล้วก็ ต้องดูแลเจนกับลูก แล้วก็ครอบครัวของเจนด้วย เราไม่ได้แต่งเข้าไปเราอยู่กับเขาแค่สองคน แล้วก็ ขอบคุณทางฝั่งบ้านเจนนะคะที่เอ็นดูยิว แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทางฝั่งครอบครัวของยิวก็ จะต้อนรับแล้วก็ จะเอ็นดูแล้วก็รักเจนเหมือน หนึ่งในครอบครัวเหมือนกัน ก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนในงานวันนี้มากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แถวนี้
<laughs> เอาดีโอเคขอบคุณค่ะ